ลูกนก ลูกนก
เออลูกนกก็สิ วางไว้ก่อนลูกเอ้ยไปวางตรงพุ่มไม้ให้เดี๋ยวให้เจอแม่มัน
มันไม่เจออ่ะ
ฮะ
มันไม่เจอ
น่ะไปให้คุณตาให้คุณตาดูว่าเพื่อ
มันลูกนกมันตกน้ำ
เอาไปให้คุณตาเพื่อเลี้ยง <laughs> ตกน้ำเกือบจมเลยต้องไปตักตักขึ้นมาเออ
เอาเหมือนไก่เลย
ลูกลูกไก่
ลูกไก่
<laughs> อิด
เออมันอุ้มน้ำมันทนไม่ไหวอะมันจะหล่นลงมา
น้ำลงจากเขาว่าโอ้โหอย่าให้พูดถึงเลยยิ่งกว่าลูกคลื่นทะเลอีก
อืม
ฉันไปเจอมาแล้ว
เหรอ
ก็ไปซื้อพริกเหลือที่บ่อพลอย
อ๋อตอนที่ว่าเออ ที่แม่เขาบอกนั่นแหละ
เข้าไปติดต่อกัน
มันวิ่งขึ้นหน้าเราอะอย่างกับลูกคลื่นทะเลอะ
อืม
โอ้โหสังกะสี
เออ
ทางไหนอ้าวไม่ใช่อยู่ทางนี้
เข้าไปติดต่อกันเลย
อ๋อติดต่ออะไรอ๋อติดต่อว่ามาแล้วเลย
เออ
บอกอันบ้านที่มีดีกว่านี้ได้ไหม
บ้าน ภูผา
ไม่ทันแล้วล่ะ
เป็นอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนสิมันต้องดีสิ
เออ
แล้วทางนี้มันไม่มีมันเต็ม
ไม่อยากดูบ้านสังกะสี
จะได้รู้ไง
วันนี้ชนบทเป็นยังไง
ฟังทางนี้มันก็ฟังทางนี้ของเจ้าของเดียวกันใช่ปะ
เออ อ่านี่
แต่บ้านเต็มแล้วอ่ะเข้าใจมา
คือ
คือ
อ่าสุพจน์ครับสุพจน์
ที่จองไว้สุพจน์จองไว้ทางนู้นนะคะ
บ้านสังกะสีอ่ะ
เออ
ครับ
ไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไปที่บ้านได้เลยนะครับ อ๋อครับ
แล้วกุญแจอะไรอะค่ะอ่าโอเค ไป
ก็คือนอนด้วยกันทั้งหมดเลย ใกล้เยอะจัง จะบอกนะว่า นอนทับกัน
เออเอาเลย
น้อยอันนี้ก็อะไรดำๆ
อิดนะแม่มึงแม่กับป้านอนทับอิดก็แล้วกัน
มันมีสองห้องใช่ไหมห้องบนกับห้องล่างใช่ไหม
เออ
อืม
อืม
อีแจนนอนห้องบน
อืม
เออ
ชอบข้างบน
ใช่ใช่ต้องอยู่ข้างล่างอยู่แล้วใช่
อืมใช่ไม่มียาวขึ้นไปข้างบนหรอก
ไม่ไหว
ขออย่างเดียว อยู่ใกล้ห้องน้ำเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ว่าปีนขึ้นไปข้างบนไปขึ้นห้องเข้าห้องน้ำอีก
โหแม่
อืม
เขามีข้างล่างเขาคงไม่ทำห้องน้ำแต่ข้างบนแล้ว ยังไงเขาต้องทำห้องน้ำข้างล่างข้างบนไม่มีห้องน้ำอ่ะเออเป็นไปได้
ก็เห็นเก้งเก้งเก้งไงว่าอยู่ห้องน้ำข้างบน
เขามีห้องเดียวเขาต้องทำไปข้างล่าง
ห้องน้ำมันมีสองห้องมั้งเนาะ
เออสองห้อง
อ๋อ
ไม่คือว่าต้อง
ห้องน้ำลอยฟ้ากับห้องน้ำใต้ดิน
เออ
เออ
เออ ไม่ได้ยินบอก มาแค่ ใช่หลังนี้ไหม
เออ
เปิดหน้าต่างไว้อะ มันจะมียุง
อะไรเปิดหน้าต่าง
ข้างล่างก็มีห้องหนึ่งใช่ไหม
ข้างล่างข้างล่างไม่ให้ครับข้างบนนู่นกับตรงนี้
เข้าใจ
ที่
แค่ตรงนี้ทำไมเขาไม่ให้อยู่อ่ะ
อ๋อมันเป็น
หึไม่เปิด
อืม
อ่าหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
บ้านเก่าๆ
อ่า หลบหน่อยครับ
นอนเอ๊ะมีโมง
อิดนอนข้างล่างใช่ไหม
ข้างบน
อันนี้ของเขาเนี่ย
อิดนอนตรงนี้แหละ
ข้างบนแต่
หืม
เราให้เหรอ
เออ
ใครอยากมาดูโมงบ้าง
อะไรมอง
โมง
มอง มองอะไรครับมองเป็นอันนั้น
What? เออที่สี่ใช่
อ่าไม่โซโลหรอกมานี่ก่อน
อีออกมาลูก
อิดอิดอิด
นี่เลย
อ่า
ห้องเด็กเล่นอยู่ข้างบนใช่ไหม
อ่าไปดูห้องก่อนเร็ว
เออ
อ่าครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเออก็เดี๋ยวเปิดแอร์
มีแอร์ แล้วไม่มีห้องน้ำข้างใน
ห้องน้ำข้างหลังนี่
อ๋อนี่ที่บอกที่นอนนี้แม่ตอนนี้
เออเดี๋ยวมาก็มาห้องห้องนี้
เนี่ยอันนี้ห้อง
ห้องห้องครัวห้องครัวถ้าจะทำครัว
เออ
เออข้างล่างนู้นไม่ไม่มีละเออ ครับ
อาม่า ป๊าป๊าให้อาม่านอนชั้นบน
หืม
จะลากล่าง
เพราะว่า
หรอทำไม
ชั้นบนอ่ะมันมีห้องน้ำใกล้ที่สุดแล้ว
หรอ
เหรอเออห้องน้ำอยู่ข้างบนใช่ไหมข้างล่างไม่มีห้องน้ำใช่ไหม
มีมีข้างหลังมี
เหรอนึก
เออ
แต่ข้างบนมันจะมีดีกว่า
ข้างบนเย็นกว่าใช่ไหม
ข้างบนข้างล่างเนี่ย
อืม
บนได้ ห้องน้ำข้างบน
ห้องน้ำก็เหมือนกันไม่ได้มี
การอ๋อมันมีห้องน้ำนี่ตัวห้องน้ำในตัว ใช่อันนี้มันใช้ในกล้องอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ข้างในมันโปร่ง
เพราะมันใช้ในกล้อง ก็เลยดัง
แต่พูดถึงเนาะ บ้าน
กว่าดำดังเนี่ยดังเสียงอย่างนี้เลย
ลม
เออลงมานะสิก็ตกใจอ่ะ
แต่ด้านล่างเขาไออันเนี้ยก็เป็นห้องพักอีกห้องหนึ่งแหละด้านล่าง
อืม อืม
แบบต่อขึ้นไปห้องห้องข้างบนนะเนาะ เออมีแอร์ด้วยเห็นไหม
ไม่คือก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นคาเฟ่ใช่ไหมล่ะ
เออ
เขาก็คงจะเก็บของไปแล้วไงเก็บของ
เหมือนมันมีสองห้องนะจริงๆด้วย ห้องติดแล้วก็อีกห้องหนึ่งด้วย อันนี้ อืม แต่ทรงทรงบ้านอะคล้ายๆกับทรงบ้านที่ร้านกาแฟที่เรานี่ที่เราไปกินกาแฟแต่ว่าอันเนี้ยมันใส่สังกะสีเฉยๆทรงเดียวกันเลย
มีลมมันมาตอนแตกเลยเนี่ย แต่มันจะมีช่วงไหนแน่
เออ
สรุปแล้วในห้องสังกะสีห้องหนู
เออห้องหนูห้องสังกะสีห้องหนู เนี่ยเดินไปก็ได้นะจริงๆเออ
อ๋อตรงเนี้ย
เดินมาก็ได้ เดินกลับก็ได้นะออก
เออ ออกกำลัง
แต่แบบออกกำลังกายท้องย่อยหน่อย
จริงมันก็แบบนิดเดียวนะ
เออ
อืม ไปข้างบนแล้วนะ
ไปข้างบนแล้วใช่ป่ะ
ทำอะไรครับ ขึ้นมาทำอะไรหรอ ไปไปกินข้างล่าง
จะเรียกทุกคนให้มาขึ้นข้างบนได้ไหม
อืม ทำไมล่ะ
อยากดูข้างบน
หรอไปถามดิอาม่าขึ้นไม่ไหว อุ้ย
อ๋อสามารถขึ้นมานั่งกินข้างบนได้
เออบอกอยากนั่งกินข้างบนอาม่าขึ้นไม่ไหวแล้ว
เอามานั่งนั่งเราก็ยกขึ้นมากินข้างบนเหรอ เออโอเค สวยนะอ้วน อาม่าน่ะไม่ต้องเอามาขึ้นไม่ไหวหรอก
<laughs> เอามากางเต็นท์นี้มา
ป๊าป๊า
หืม
สงสัย
สงสัยอะไร
ตรงยอดนี่มีอะไรอ่ะ
ฮะ ยอดก็มีเขา ฮะ
อะไรอ่ะ
มีถ้ำด้วยเห็นไหมนะ
เห็นตั้งนานแล้วอีเป็นคนบอกป๊าป๊าตอนกลับ
หรอ
มาไง
เออ ลงล่างเลยไปเลย
พี่พูดละอันนี้มันเป็นกับข้าวแบบเนี้ย
กับข้าวก็มีมีเป็นแบบกับข้าวก็มี
กับข้าว
เออ
หรือข้าวจานเดียวก็มีอย่างเงี้ย
อืมก็เอาเลยก็ก็กินใคร
เขาจะ แล้วแต่
แม่
กินมันหรือว่าหรือ
กินจานเดียวแล้ว
แม่
กิน
ก็
เออ
อาหารจานเดียว
ใครจะยกขึ้นไปกินก็ไป
เออ
เออ
ยกเนาะ
อืม
เออเออเอาจานเดียวก็แหละง่าย
เออเพราะว่าอิดก็คืออยากขึ้นไปข้างบน
อืม อืมอืมอืม
ๆเออ
อ่ะ
ตัวใหญ่
อะไร อะไรอ่ะ
ไอตัวใหญ่
หืม
อิอิดหาเจอจากพุ่มไม้รก
หรอไปจับอย่าจับแรงนะ
ๆอิไม่ได้จับแล้ว
เออจับแล้วก็ปล่อยมันไป
อิจะปล่อยให้มันกินเกสรดอกเบื้อง
หืม โอ้ย ฮะ
อันนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
ไป
เล่นได้ไหม
ไม่กัดใช่ไหม
เขาบอกเขาเล่นแต่กับผู้หญิง
อืม
เฟิร์สเห็นปุ๊บเฟิร์สแบบยิ้มเลยอ่ะ
ไป ไปไอ้นี่นี่
เฟิร์สยิ้มใส่เลยอ่ะ
เฟิร์ส
ถ่ายรูปสิ
บอกแล้วบอกแล้วท้ายเฟิร์สเห็นเฟิร์สกรี๊ด
เขาน่าจะเป็นหมาที่แบบต้องเลี้ยงดูอย่างดีนะเนี่ย
อ่ะเราไว้ตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้มันห่วงเปล่า
เอ้ยไอตัวเนี้ย
เฮ้ยอิดอิดรูปมัน
เธอ อย่ามาง้ำหัวอย่ามาง้ำ
เล่นได้ใช่ไหมคะ ไอ้
อืมอืมอืม
ตัวเล็กนี่นะ
นี่เธออย่ามาง้ำหัว
อ่า
ตัวใหญ่
ลอง
ไอ้นี่ก็ขี้เล่น
เหรอ ตัวอย่างเดียวมันขึ้นงับเข้าไป
เสร็จแล้วล้างมือด้วยเด้อกินข้าว
แป๊บนึงนะลองอุ้มมันสิ
มันให้อุ้มป่ะเห็นเขาบอกว่ามันเล่นแต่กับผู้หญิง
เอ้ยอีต้องอีต้องแบบปลอมตัวเป็นผู้หญิง โอ้ยจะทำหมาเขาล่นไม่ได้นะลูก
เราเป็น บอกว่าเราเป็นผู้หญิงนะว่าไง
ตัวเบามาก
โดนอะไร ไอ้นี่มันเป็นปอบ
อันนี้มันผู้หญิงนะ
ยุงใช่ไหม
โอเคไหม
เย็นด้วย
เย็นเหรอ
นั่งตรงนี้แล้วเป็นมาฤตยู
เออ
ไม่เป็นไรเอาไว้เอานี่ก็ได้
เดี๋ยวมีมีถ้วยแบ่งไหมครับถ้วยแบ่ง
เอาเอาเอามากะไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
มันมีพริกเยอะไม่เป็น
เดี๋ยวเพื่อเขาจะกินส้มตำ
ก็ลุงเองไงอ๋อนี่มันเผ็ด
ส้มตำ
อ่ะเฟิร์นไม่กินข้าวเหรอ
อ๋อไม่ข้าวข้าวยังมีตั้ง
หืม
ขนมจีนรอนมจีน
เยอะนะ
เดี๋ยวมึงกินก็นมจีน
อีอีเธอจะกินกับเจฟเฟิร์สใช่ไหม
อ่ะถ้วยแบ่งมา
หนูกินกับยายนี่ก็ได้เอารอดยายก็ได้
กินสิเออ
อ๋อ นึกว่าให้ตักข้าว
เพราะหนูเอารอดไปใส่นี่เลย เป็นไงเอาน้ำเปล่าเวลา
ไปกันหมดเลยเลยสี่คน
อืม นี่ก็นึกผมจะหมด คุณคุณไว้มา
โอ้ คนเขาไม่กินข้าวจ้อเขาก็กินดื้อ
อืม
นี่ถึงจอดให้เพียบเลยไง
เยอะด้วย ขึ้นกินข้างบนไงไง
เดี๋ยวมันเข้าทางไหน
ก็ถึงแล้วนี่
ฮะ
ถึงแล้วสิ
มันเข้าหลังไหนเดี๋ยวดูก่อน เอ้ยหลังหน้านู้นเอ้ยไปอีก
<laughs> เออไม่ใช่หลังนี้
เอ้ย
เอ้ยอะไรนำแกนะมึง
ให้เปิดไฟนี่ ไปหาอะไร
อี อ่าน แล้วนะ วัน
อันเนี้ย
เฮ้ยระวังจิ้งจกเลยนี่ two three four five six นี่
อะไรจักรจันทร์
เอ้ยตักกะแตนมัน
<coughs>
อีอีเจ๊กแล้ว จิ้งหรีด ชั่ว
สายไม่รู้จักมันแล้ว อิดพอแล้วครับอิดพอแล้วครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้อ้วนขึ้นหรอกนะ ไม่ได้อ้วน
ไม่ใช่ ดูมันเฉยๆจับเอาไปดู จับเอาไป ทำร้ายอีจะ
พอแล้วปล่อยปล่อยไปแล้ว
อ่ะแป๊บนึงอีจะปล่อยมันก่อน
ไปไปอาบน้ำไป เร็ว
ไปสู่ธรรมชาติ
อาบน้ำ
คือแบบ ไหนวะ กันดู น่าจัง
เห็นนะถ้าเกิดดาวตกอะเห็น
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จดึกๆสองสามทุ่มมันน่าจะ
ใช่
มี
ดูประจันจะแจ่มไปไหน
ฟังเสียง
ไปหาอะไร ฮะ
เจ๊เฟิร์ส
หาอะไร
อยากดู
ดูอะไร
จิ้งหรีด มันอยู่ในต้นนี้ มันอยู่ในต้นนี้
อืม
จิ้งหรีด
ไม่ได้ยินเสียงแถวๆต้นไม้
ไม่ไม่ไปไม่ไปลกๆเรายืนห่าง
ไม่มี
อ๋อไม่เอาไปถ่าย
มันอยู่ตรงรองเท้าเฟซอะ
เนี่ยเอาเอาเอาที่พี่พศก็ได้นะ
หึ
เพราะว่าที่ห้องเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
จะเอาทำอะไร
อะไรนะ
หนูก็เปิดแบบนี้อยู่แล้ว
ไฟฉายเหรอ
เออ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เออเออเอาไปเลย
ฮะ
จะเอาไปถ่ายทำไม
อืม
เผื่อนั่นเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไร
น้ำไฟไม่อยู่ที่ข้างหูดข้างตี
เผื่อไฟดับอ่ะ
เออก็ติดไปก็ถือไป
อืม
อืม
เผื่อไฟดับ
เออไฟดับไฟอะไรก็เตรียมไว้พร้อมลืมเมื่อเช้านี้
<laughs> ตัวอะไร
มีก็
นี่มันกระโดดขึ้นมาบนมือ
ตั๊กแตนหรือเปล่า
หรอ ตัวอะไรส่องนี่ไปส่องหน้าตาคนอื่นเออ
เออใช่เพราะว่าเรา เพราะว่า อันเนี้ยมันมีแอร์มันก็ต้องไฟ
มันคือตัวอะไร
เต้น
ไฟบ้านปกติอยู่แล้วนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้
ไฟบ้านปกติ
ทำไมหางมันยาว
เพราะถ้ามัน
ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
ไฟโซลาร์เซลล์มันเปิด
ไม่ใช่หางหมด
แบตจะหมดแล้วน่ะ
แอร์ไม่ได้
มันจะตกแล้ว
กระพริบกระพริบแล้วน่ะ
ไม่ไฟนี่มันไฟอะไรเขา
ไฟไม่พอ
แป๊บนึงนะ
เรียกไฟไอ้ไอ้ไอ้ดาว
เฮ้ยอินไปเข้าตาส่องตาปะ
ดาว มันพูดก็งามอยู่ที่ตรงนี้งาม
เออเล่นถ่ายรูปกัน
อืม
อ๋อเล่นไก่ไก่มีวิ่ง
หรือไก่อะ
เออ วิ่งจับไก่เยอะ
แต่ไอ้นายมันก็ชอบถ่ายรูปจริงๆในร้านข้าวกัน
ครับ นี่ตรงนี้
อ๋อ
เกินหรือเปล่าไม่เกินนะ
ไหนเขาบอก
ทำไมจะไม่เกิน ไม่ต้องเพิ่มมาเลย
อ๋อโอเคป่ะ
เออกินไม่กินเลย เขากินเปล่าเจ้าเฟิร์สอะมันไม่ค่อยกินหรอก
เออใกล้ๆนี่แหละ
ก็เดินไปเอา แม่มานี่ตรงนี้มัน ดูก่อนว่านั่งตรงโอเค
แปดแล้ว
โอเคได้อยู่
อ่าครับ
กลับบ้านตูดดำไม่เป็นไร
อ่าไปดูข้าวต้มอะไรนะ
เช็คแล้วอะมาว่าไม่นั้น
หลานเขา
อุ้ย
หลานเขาที่มีคดีกันตอนนั้นน่ะลูกจำได้ปะ
อ๋ออ่า ลงลงกุญแจกุญแจ ครับ
กาแฟเหรอ
กุญแจฮะ
ขอกินข้าวก่อนนะ
ข้าวต้มผมไปตักอยู่ครับ
อ๋อข้าวต้มอ๋ออ๋ออ๋อรอ
ร้อนๆ ครับ
อ่ารอข้าวต้มรอข้าวต้ม
ข้าวต้มอ่า
ไม่จะมาดูคือมันมีกาแฟขนมปัง
<coughs> อืม
ถ้าเกิดจะอยากกิน
ขนมปัง
ไม่
กาแฟ เจอยัง
เจอแล้วแต่ก็ปล่อย
เหรอเจออะไร
เฮ้ยรูอะไร
หืม ไหน ดูอะไร
ขอลองดูขุดดูดิ
เอ้ย เอานิ้วจิ้มเข้าไป
เดี๋ยว
ตัวอะไรมันงับขึ้นมาล่ะ
เผื่อรูงูด้วยนะ
เออ
รูปูเผื่อนะ มันจะ
เฮ้ยมีเฮ้ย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 นกนกนก นกนกบินในน้ำอิดเห็นเปล่า
ตกน้ำมั้ง
เออใช่ป่ะดูดิเฮ้ยนกมันตกน้ำลูกนก
ไหน
เดี๋ยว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 ลูกนกตกน้ำ
ช่วยก่อน
มีไม้ป่ะ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเอาไปก่อน
ลูกนกตกน้ำ
เออตกน้ำ
ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบหรอ ไม่ใช่มันคือลูก
เจี๊ยบ ลูกไก่
เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องเอาไปวาง มันคือลูกเจี๊ยบ ป๊าป๊า
เอาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาได้แล้วเหรอ
โอเคโอเค
เฮ้ย มันไม่ยอม
เดี๋ยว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 
มันคือลูกเจี๊ยบ
ขึ้นมา
ลูกไก่อะเดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอีก
อืม
ขอ
อึ๊บ
เอาให้มันกลับไปอยู่ที่เดิม
นู่นแม่มันอยู่นู่น
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
วางเนี่ย
เอาไปให้
หืม ไม่ไม่ต้องปล่อยปล่อยมันลูกปล่อยมันเดี๋ยวมันตายลูกช่วยมันก่อน
ลูกนกลูกนก
เออลูกนกก็สิ วางไว้ก่อนลูกเอ้ยไปวางตรงพุ่มไม้ให้เดี๋ยวให้เจอแม่มัน
มันไม่เจออ่ะ
ฮะ
มันไม่เจอ แม่มันอยู่
วางไว้ลูกวางวางตรง
แป๊บนึงนะลูบหัวมันนะ
ต้นไม้ลูกไป หืม วางไว้ต้นไม้ไปวางใต้ต้นไม้
ขอเล่นกับมันก่อนได้ไหม
ไม่เดี๋ยวมันตายลูก
อีอีไม่ได้เล่นแรงนะ
หืม
แค่ช่วยเหลือมันเฉยๆ
มันไม่เล่นไม่เอาไปวางไว้ในพุ่มไป เดี๋ยวให้มันเรียกหาแม่เดี๋ยวแม่ก็มา
อีก
ไปไปวางในพุ่มก่อนลูกไป
มันสั้นนะ
เออไป พุ่มนู้นพุ่มเอาพุ่มรอบๆนู้นน่ะ อ่ะวางไว้เนี่ยวางเอาไปวางตรงพุ่มร่มๆหน่อยไป เดี๋ยวมันเรียกเรียกปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวแม่มันก็มาไป
แต่ถ้ามันอุ้ยป๊าป๊ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม เออเนี่ยวางวางตรงนี้
มันหนาวมากอ่ะ
เออวางตรงนี้วางไว้ มันตกใจไง
อุ้ยป๊าป๊าแบบนะ
เออวางไว้เออวางไว้
แต่ว่า ตรงนี้เดี๋ยวตัวอะไรรกๆมันก็มากินอ่ะ
อืม นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงเนี้ย แม่มันนอน น่ะไปบอกคุณตาน่ะคุณตาข้างหน้าที่เขาดูน่ะไป
มันสั่นแล้ว
บอกแม่เธอว่าเธอได้สัตว์เลี้ยงใหม่ <laughs> อ่ะลูกชายได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาแล้ว ลูกชายได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาแล้ว เนี่ยไปให้คุณตาให้คุณตาดูว่าเพื่อ
มันลูกนกมันตกน้ำ ลูกนกมันตกน้ำ
เอาไปให้คุณตาเพื่อเลี้ยง
แต่ลูก
ตกน้ำเกือบจมเลยต้องไปตักตักขึ้นมาเออ
เออดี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 
ลูกลูกไก่
ลูกนกลูกนกหรือลูกไก่
ไก่
<laughs> อิด
ไม่รู้จักไก่
ไปล้างมือไป
ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือ
นี่อะไรอ่ะอันไหนเนี่ยของยายนี่ของตาพด อ้าว เออขาดอีดขาด
ฮะ ต้องถามดิ
เนี่ย นู่นน่ะห้องน้ำนู่นนู่นนู่นไกล
เข้าป่าเลย
อ๋อ
อืมเอาไปเลยเออ
เอาเร็วอีกไป
แต่ปุ๊กไปเล่นกับนกนู่น
เออรีบรีบกินแล้วก็รีบไปเล่น
เอ้ยไม่ใช่นกไก่
รีบกินแล้วก็รีบไปเล่นไป อืม
อ่ะเอาช้อนมา
อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ได้กินบ้างอะเนอะประทังไปสามเดือน
ที่วัดเขาก็ให้
อืม
วัดเศษอาหารเหลือเขาให้
อืม
กลุ่มนั้นลงทางนั้น
อืม
แต่ลิงมันเป็นฝูงใครฝูงมัน
อืม
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้
เจ้าถิ่น
กัดกัน อยู่นี่ก็อีกกลุ่ม
ใช่
เขามีน้ำอยู่สี่ห้าจุด
เพราะว่าถ้าไม่มีฝนแรงนี่แบบ
มันไม่มีกินน้ำที่ไหน
ใช่ จริง
เอ๊ะเอ่อไอหลังนู้นคือจริงๆเป็นคาเฟ่ก่อนใช่ไหมครับ อ๋อคือเปิดเปิดเองแล้วคือคือของของลุงหรือเปล่าครับอ๋อ
ลูกสาวแม่มาขาย
อ๋อ
ปัญหา
พอดีเห็นในแผนที่มันฝากว่าเป็นคาเฟ่
เพราะว่ามันขาย ขายอยู่พักนึง ไปดีกว่า
แต่ช่วงนี้ก็คือก็น่าจะมีคนมาทยอยเกือบทุกวันหรือเปล่า มาตลอดไม่ไม่มาเสาร์อาทิตย์
ถ้าหน้าร้อนมันมาแต่วัน
อ๋อ
ถ้าหน้าไอ้ช่วงนี้โอเค
อืม
คนก็พอได้ แต่ก็วันธรรมดาก็ยัง ขายน้อย